ยินดีด้วยครับกับแรมโบ้เล็กครับสวัสดีครับน้องชาย
ขอบคุณครับ ก็วันนี้มาตามแผนครับ ดักออกครับ ดักออกอาวุธครับ
ดักเป็นหล่น
ไม่คิดว่าแบบเขาโดนแล้วเขาจะหล่นเลยอะไรเงี้ยครับ
โล่งไหม
ลงไหมผมลงมากครับ โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะครับ ตั้งแต่ไฟต์ที่แล้วครับไม่ใช่ของเราไม่ใช่คนไทยวิพากษ์วิจารณ์ครับ ฝั่งเขาครับ <laughs> ว่าผมกลัวไม่สู้อะไรเงี้ยครับ
ก็คือคุณโดนวิพากษ์วิจารณ์ว่าในในไฟท์ที่แล้วที่คุณไม่ชก เพราะว่าน้ำหนักมันเกินกันเยอะ
ใช่ครับ
ว่าประมาณว่าคุณไม่สู้
ใช่ครับ
อันนี้คุณรู้สึกยังไง
ผมก็ไม่รู้สึกอะไรครับเขาทำไม่ได้เองผมก็มันมันชกกันไม่ได้ครับ
อือฮึ
จริง ๆ ชกได้แต่ผมอยาก save ตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
อือฮึอือฮึเพราะจริงๆแล้วเกิดน้ำหนักมันจริงๆแล้วถ้าเกิดอย่างมวยไทยอย่างเราก็รู้นะต่างกันปอนด์สองปอนด์มันมีผล อย่างไฟท์นั้นนี่มันมันกี่โลครับ
โอ้ประมาณสิบปอนด์นะฮะ
สิบปอนด์ก็ห้ามีห้าโลนะ
ใช่ใช่
เออมีเกือบห้าโลนะโอเค แต่ไฟต์นี้เหมือนเหตุการณ์มันจะวนลูปมาเหมือนเดิม
ครับ
เออคุณรู้สึกยังไง ตอนที่เขาน้ำหนักไม่ผ่านเขาหมดเวลาน้ำหนักไม่ผ่าน คุณรู้สึกยังไง ตอนแรก
ก็ผมจริง ๆ ยังไงไฟต์นี้ผมผมตั้งใจจะมาชกกับเขาอยู่แล้วครับ
อือฮึ
เพราะว่าลดน้ำหนักเจอกันนะผมก็เห็นว่าไฟต์นี้เขาตั้งใจทำแบบต่างกันจากไฟต์ที่แล้วครับ
อืม
ใช่ไฟต์นี้ถึงจะห่างกันเท่าไหร่ผมผมก็ตกลงจะชกอยู่แล้วครับ
อืม คุณบอกว่าห่างกันเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดห่างกันประมาณคนที่แล้วคุณจะต่อยไหม
ก็ต่อยครับผมอยากขยับร่างกายด้วยครับ ผมไม่ได้ชกนานแล้วครับ
อืม ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่าคำวิพากษ์วิจารณ์ว่าคุณ คุณกลัวเขานะ
ใช่ครับ
ก็คืออยากต่อยด้วยเพราะเรื่องขยับร่างกายนะฮะโอเค พูดถึงเกมการชก เกมการชกเป็นไงครับ
เกมการชกวันนี้ก็เป็นไปตามแผนครับได้ดีครับ
ยกแรก อือฮึ อือฮึ
ก็ซ้อมมา train มาแบบนี้อยู่แล้วครับ ดักดักออก
อือฮึ
ดักออกครับ
ค่อยๆดักออก
ใช่ครับออกจังหวะสองครับ
รู้สึกจะยกแรกไปกี่นับเนี่ย
ยกแรกสองนับครับ
สองนับ อืม เออ อีกนิดนึงผมถามนิดนึง แต่ตอนที่ face off นะ เห็นเนื้อตัวแล้วอะเฮ้ยคุณแบบบางกว่าเขาแบบ อย่างเห็นได้ชัด ไอ้ตรงนี้เป็นไงครับ
ก็จริง ๆ น้ำหนักเขาน่าจะปล่อยเยอะกว่าผมแล้วครับ มันเลยแบบดูดูดูตัวใหญ่กว่าครับ
อืม อืม ก่อนหน้าที่คุณจะได้นับสองนับในยกในยกแรกอะนะ
ครับ
โดนอาวุธของเขาแล้วปะทะไปแล้วเป็นไงครับ
ก็ทนได้ครับทนได้ครับ
อือฮึทนได้
โดนไปก็หลายตุบอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็ทนได้ครับ
เออเป็นไง หนักหนักสุดเท่าที่เราเคยเจอไหมหรือมันยังอยู่ในระดับที่ไม่เท่าไหร่
หนักสุดไหมผมว่าไม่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 ได้หนักมากครับทนได้ครับ
อืม โอเค พอหมดยกแรก ผมว่าคุณคงมั่นใจมากยิ่งขึ้น
มันหมดยกแรกผมก็มั่นใจครับ มั่นใจเลยครับว่าหนึ่งเลยก็เราทนอาวุธเขาได้
อืม
แล้วก็เรามาได้นับด้วยครับ
อืมมั่นใจนี่คิดไหมถึงหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทคิดถึงไหม
ก็ไม่ได้คิดครับ แต่ว่าตั้งใจครับ
ไม่ได้คิด อืม
ตั้งใจชกไปตามเกมเราครับ เพราะว่าเราเกมตามไปแล้วเขาก็อันตรายเหมือนกันประมาทไม่ได้ครับ
อืม ยกสองเป็นไงครับ
สองก็ผมไปได้นับหนึ่งก่อนแล้วก็มาฟันศอก มาฟันศอกแตกอีกเหมือนเหมือนเขาแหยงเลือดนะผมว่า
อืม อืม
พอโดนเลือดแล้วเขาแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรเงี้ย
อืมเหมือนกับ
มีแข้งด้วยเนี่ย
ครับ ผมเหรอมีแข้งด้วย
ไม่ไม่ไม่มีที่ออกแข้งเลย
อ๋อครับ
เหมือนเขาเริ่มแบบ
เตะเหมือนเหมือนน่าจะโดนท้ายทอยครับ
อ่า
อืมเหมือนเขาเริ่มถอดใจอะไรใช่ไหมตอนพอแตกอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ น่าจะโดนจริงๆแหละมั้ง
มองถึงขั้นปิดเกมได้เลยไหม
มองขั้นปิดเกมไหมผมก็พยายามปิดเกมให้ได้ครับ อย่างที่ผมบอกไปครับว่าถ้าผมมีโอกาสผมจะปิดเกมเขาทันทีอะ
อืม อืมไอช็อตน็อกเป็นไงครับ คิดว่าเขาจะลุกมาอีกอีกรอบนึงไหมหรือยังไง
ก็ลุกผมก็ ไม่รู้ครับถือว่าเขาทนมากครับ
อืม
อ่านับสองยกแรกโดนโดนเต็มมากครับ
อืม
ผมรู้สึกแบบดังตึบเลยแบบ
อืม
ผมคิดว่าเขาจะไม่ลุกแล้วเขาลุกมาเฉยแบบถือว่าเขาแข็งแรงมากครับ
ปลายยกพอดี
ใช่ครับ
ตอนรู้ตอนเราตอนเรารู้ไหมครับว่าตลอดตลอดที่พาแฮมชกกับทางวันมานะครับเขาไม่เคยโดนแม้กระทั่งโดนนับ
ผมก็ศึกษาคลิปเขาทุกคลิปเลย ผมไม่เห็นเขาโดนแล้วมีอาการเลยครับ
อืม อืม
ไม่ไม่เห็นเขาโดนน็อกเลยครับ
อืม
ผมดูทุกคลิปจริงๆมีโดนปีใหม่นิดนึงฮะก่อนเข้ายกเหมือนกันผมดูโดนตึกเมานิดเดียวแกเขาก็ฟื้นแล้ว
อืมเหมือนร่างกายอะไรเขาดีมากเลยนะ
ใช่ครับ
แต่โดนเราเนี่ยมีอาการ
ครับ
เออคุณเหมือนคุณก่อนหน้าที่คุณจะได้สัญญา คุณก็เป็นจอมน็อกเอาท์แบบนับน็อกประจำเลย
ครับ
มันทำให้เราเรารู้สึกว่าเฮ้ยฟอร์มเดิมๆฟอร์มร่างทองของเรา ความเทพของเรา มันกลับคืนมาอย่างครับ
จริงๆผมไฟต์นี้ผมก็ตั้งใจครับ ผมอย่างผมบอกไปว่าผมผมปีในปีนี้ผมอยากมีชื่อติดใน ranking ครับแล้วก็ผมอยากเรียกเรียกฟอร์มคืนผมกลับมา
อืม
ที่ผมก่อนผมจะได้สัญญา ONE นะ
อืม
ใช่ผมผมคิดไว้ว่าผมภายในเร็วเนี่ยผมอยากแบบ up ตัวเอง up ตัวเองให้ได้ให้ติดมีชื่อใน ranking อ่ะ
สำหรับผมคิดว่าไฟเนี่ย คุณ top form มาก
ครับ
ตัวคุณเองคิดว่ามันอยู่ในระดับไหนครับ
ก็ยังไม่เท่าไหร่ครับ ยังต้องพัฒนาได้อีกเยอะครับผม
อืม
ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองอีกเยอะครับ
แสดงว่ามีฟอร์มที่มัน top ยิ่งกว่านี้อีกเหรอ
ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ครับ
อืม
นี่ขนาดจะไม่เต็มร้อยแล้วเนี่ย
ถ้าไม่เต็มร้อยคุณให้เท่าไหร่
สักแปดสิบแล้วกันนะ
อืม
เป้าหมาย
คุณนะ
เป้าหมาย
เป้าหมายก็แน่นอนครับ เป้าหมายนักมวยทุกคนก็อยากถึงจุดสูงสุดทุกคนครับ
ก็ถือว่าหลังจากชนะคะแนนมาสองไฟต์นอกจากที่แพ้มาสองไฟต์แล้วก็กลับมาตอนนี้สามไฟต์ก็ชนะรวดแล้ว
ครับ
การอยู่ที่สริจพันธ์เนี่ยทำอะไรให้เราได้เพิ่มจากเดิมเยอะไหม
อ่าจริงๆแล้วสอเดชพันธ์เขาก็แม่ไม้มวยไทยอยู่แล้วครับก็ทุกคนก็เห็นกันอยู่ว่าเขาแบบเป็นค่ายที่แบบออกอาวุธแม่ไม้มวยไทยได้ดีอะไรเงี้ยใช่ครับก็ก็ มีสมีเพิ่ม step มีอะไรเงี้ยมันก็เราสามารถเอามาใช้ในบนเวทีได้ครับ
ถือว่าเราเนี่ยเป็นคนที่สี่ในรอบไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงของค่ายเลย
ใช่ใช่ใช่ครับรอบนี้ใช่อาทิตย์นี้ออกมาชกสี่คนบินสี่แล้ว
ที่ว่าใช้ได้ ถ้าถามอีกอย่างหนึ่งจะบอกได้ไหมลูกที่เราได้นับเนี่ย มันจะเหมือนกับลูกที่เจ้าเสือใหญ่ได้นับประจำเลย เป็นลูกซ้อมของค่ายไหมมีความลับอะไรไหมเรื่องนี้เรื่องซ้อมลูกนี้
ก็ไม่มีครับผม train train จริงๆก็เวลาลงนวมอะไรเงี้ยครับเราพยายามหาช่องตัวเองออกให้ได้ครับให้แบบเป็นตัวของตัวเองให้ได้ครับ
เพราะว่าลูกดักต่อยของระยะพันธ์นี่ช่วงนี้กำลังมาแรง
ใช่ใช่มาดีมากครับ
เอ๊ะพูดถึง
เออเห็นบอก
เอาเก่งก่อนครับ
อ่าบอกมีเจ็บมือซ้าย
ก็แผลเดิมครับนิดหน่อยฮะ
ยกไหนจำได้ไหม
เดี๋ยวยกประมาณไม่รู้วิวบนเวทีมัน
เหรอ
ไม่เจ็บ
ใช่ใช่
ไม่ไม่น่าไม่เคยออกเลยออกแต่ออกขวาเป็นส่วนใหญ่
ครับ
หมอประเมินแล้วเป็นไงครับ
อ๋อ
ต้องรักษาประมาณเท่าไหร่หรือมันเป็นอะไรบ้าง
อ่า
พอจะเล่าให้เราฟัง
หมอบอกเอาประคบเย็นดูก่อนครับเดี๋ยวถ้ามันยังแบบยังมีแบบนูนๆขึ้นมาให้ให้ไปหาหมอติดต่อกับพี่ทีมงานแล้วก็ไปหาหมอ
แผลเก่าเลยป่ะครับ
อ๋อ
ข้างเดิมครับไม่รู้ไม่แน่ใจว่าแผลเดิมหรือเปล่า
ไอ
ถ้าไม่ว่าอะไรขอขอดูหน่อยได้ไหม
มันดูไม่ได้มันพันนะ
อ๋อมันทันไม่ไม่ไม่หมายถึงดูดูอ่าโอเคอ๋อ
เอ่อ
ครั้งที่แล้วมีผ่าตัดไหม
อ่าไม่ครับ มีไฟต์ต่อยกับโซเนอร์ครับมีมันมันมันหักก็ได้รักษาอยู่
เจ็บมาตั้งแต่ไฟท์ไหนนะ
โซเนอร์เซนครับ
อ๋อ
เออรู้สึกที่ผ่านมาเราจะมีแพ้ให้กับคู่ต่อสู้ต่างชาตินะกี่ไฟท์ครับ
สองครับ
สอง
อิหร่านหนึ่งอเมริกาหนึ่งครับ
ก็คือมีเทนพาวตัวหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็
ฟาริยาครับ
ฟาริยาเอาฟาริยานี่มันโอเค
ครับ
ก็เหลือแต่เทนพาวเป็นไงถ้าเกิดมีโอกาสที่จะ
จริงๆจริงๆผมอยากแก้มือเอซาเทนพาวอยู่แล้วครับ
ครับ
ไฟต์นั้นไปชกที่สิงคโปร์คือผมผมพูดเลยว่าผมเตรียมตัวไม่ดีฮะ
อืม
ไม่ใช่เราไม่ใช่เราเตรียมตัวไม่ดี
ครั้งแรก
คือเราไปบ้านเขาอะไรเงี้ยครับ
อืม
การกินจริงๆการกินสำคัญมากอะ
อืม
ผมแบบมันไม่เหมือนบ้านเราอะเอาง่ายอะมันมันเลยแบบมันมันฟื้นไม่เต็มร้อยอะ
อืมเอ๊ะคุณกินพวกแบบอาหารท้องถิ่นสิงคโปร์
มัน
ผมกินไม่
ไม่เป็นอ่ะ
มันกินไม่ได้ครับ
ผมมันกินไม่ได้อ่ะอันนี้เป็นปัญหาสำคัญของคุณเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
นี่ถ้าไปต่อยต่างประเทศก็ต้องเตรียมอาหารไปเองเลยถ้างั้น
แล้วแล้วเหมือนวันนั้นเนี่ยคู่ต่อสู้เรานิ้วหักด้วยไหมว่ายังไง
แขนแขนหักครับ
แขนหักก่อน ก่อนที่จะเรามาน็อกเราเนี่ย
ใช่แต่
อันนี้
เรา
เขาผมถามเขาเขาบอกแขนหักยกสองครับแขนหักแขนเขาหักข้างซ้ายแต่ว่าเขามาต่อยผมข้างขวาร่วง
เราวันนั้นนอนไม่หลับด้วย หลายอย่างไม่พร้อม
ใช่ผมนอนไม่หลับด้วยครับคืนนั้น
เฮ้ยเทนเทาเขาเขาเจ็บแขนนี่ คือตัวตัวตัวคุณเองก็ไม่รู้ว่าเขาเจ็บใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่มีอาการเลยไหม
เขาบอกใช่ผมคุยเขาเขาบอกว่าเออเขาก็มาขอโทษผมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าแขนเขาหักข้างซ้ายปลายยกปลายยกสองครับแต่เขามาต่อยผมร่วงต้นยกต้นยกสามใช่
อืมเฮ้ย
แขนเบี้ยวนะ
สมมติถูกประกบทางวันประกบเล่นๆนี่เจอกับลีนิเกอร์เป็นไงคุณว่าไง
จอนนะฮะ
อ่า
ก็ได้อยู่ครับ
อ่า ได้อยู่นะสมอันนี้ อันนี้ผมประกบเล่นๆนะ ผมเล่น
เนี่ยพอน้าพูดแล้วเกิดเรื่องจริงขึ้นมา
ๆเออเดี๋ยวเรื่องจริงเนี่ยอ่ะจะถามนะ
ไม่มีอะไรละอ่ะสุดท้ายนี้ก็ฝากอะไรถึงแฟนมวยชาวไทยทั่วประเทศหน่อยน้อง
อ่ะปิดเลย
ก็ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับ ผมก็จะพยายามเรียกฟอร์ม ผมกลับมาให้ได้ครับไฟต์นี้ผมทำได้แล้ว ผมก็ขอบคุณทุกคนครับ
โอเคเอาลืมถามไงว่าเงินล้านจะเอาไปทำอะไร
เฮ้ย เฮ้ยตอนที่คุณ
เงินล้านขอให้ให้เห็นเห็นเงินก่อนครับ
ล้านล้านหกล้านเจ็ด
เห็นเงินก่อนนะ
นะ
ให้เห็นเงินก่อนครับ
แสดงว่าคุณยังไม่เห็นใช่ไหม
เก็บนิ่ง
ยังยังยังไม่เห็น
เฮ้ยไม่เห็นเหรอ เห็นเขาบอกว่ามีคนเอาไปแล้วนี่ จริงไหมอันนี้จริงไหม
ยังไม่รู้เลยฮะ
ยังไม่รู้เลยนะ
ต้องคุยต้องคุยกันหลังบ้านหน่อย
ๆเออ
เอาเหรอเขาบอกคนที่แบบเอามือคุณเอามือไปแตะตอนตอนคุณชนะน็อกอ่ะคน
แบบนี้
ยังไม่ได้เซ็นยังไม่ได้มันยังไม่ได้เซ็น
นั้นน่ะเอาไปป่ะ เออยังไม่ได้เซ็นนะเอ
ยังไม่ได้เซ็น
อ๋อโอ
เซ็น
อ
เค
ปุ๊บเข้าปุ๊บออกปุ๊บเลย
โอ้ยออกปุ๊บเลยเหรอ
ได้ข่าวเป็นงานชนะฉลองวันเกิดด้วย
โอ้โห
อ่า
ใช่ครับอาทิตย์หน้าวันเกิดครับ
สิบสี่
ใช่ครับ
วันหนึ่งร้อยพอดีวันเกิดเรา
ครับ
โอเคเยี่ยม
อันนี้อันนี้อะไรหม้อไฟหรือชาบูหรือหม่าล่าหรือยังไง
โอเคครับ
คุณคุณคิดไว้ยัง
ไม่รู้เลยอะ
ยังไม่รู้นะเออ
อ่ะโทษทีอ่าโอเค
โอเคครับ
เห็นไหมครับ